จะมีบ้างไหมที่เธอจะคิดถึงคนอย่างฉัน จะมีบ้างไหมที่เธอ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อต่อไป
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงละครล็อตใหม่ของทางช่องเจ็ดสีแล้วก็ของทางช่องสามนะครับว่ามีละครเรื่องไหนกันบ้างที่จะลงจอให้เราได้ดูกันเร็วๆนี้นะครับผมถือว่าเป็นละครล็อตใหม่ประจำเดือนมิถุนายนเลยก็ว่าได้เพราะว่าเขาเนี่ยจะลงจอให้เราได้ดูกันนะครับผมประมาณช่วงปลายเดือนของเดือนพฤษภานี้คือเร็วๆนี้แหละนะได้มีการเปิดโผกันมาเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะไปพูดถึงทั้งช่องสามแล้วก็ของทางช่องเจ็ดกันนะครับของทางช่องเจ็ดสีกันก่อนเลยแล้วกันนะครับผมตัวอย่างเนี่ยปล่อยออกมาให้เราเนี่ยได้ดูกันแล้วนะครับนั่นก็คือเรื่องปีกหงส์นั่นเองนะครับที่จะมาแทนเรื่องผู้บ่าวอินดี้ยาหยีอินเตอร์ทางช่องนะครับผมได้มีการปล่อยตัวอย่างออกมาให้เราได้เห็นกันแล้วนะครับปีกหงส์นะครับผมได้บิ๊กเอ็มกิตฤทธิ์นะครับผมมาประกบคู่กับเปรี้ยวทัศนียาเป็นการโคจรกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งระหว่างพระนางคู่นี้นะครับจะเป็นการกลับมาแก้แค้นระหว่างความรักที่มีต่อน้องสาวนะครับซึ่งเธอคนนั้นเนี่ยทำให้น้องสาวของเขาต้องฆ่าตัวตายจะเป็นการชิงไหวชิงพลิบนะครับผมการแก้แค้นกันไปแก้แค้นกันมาและสุดท้ายเนี่ยก็ตกหลุมรักกันเรื่องราวจะเข้มข้นแค่ไหนก็ติดตามชมในเรื่องปีกหงส์นะครับจะได้ดูกันเร็วๆนี้ส่วนของทางช่องสามที่กำลัง on air อยู่เลยนะครับผมนั่นก็คือเรื่องอกเกือบหักแอบรักคุณสามีนั่นเองเรื่องนี้นะครับผมยัง on air ไปได้แค่กลางเรื่องเท่านั้นนะยังไม่จบเร็วๆนี้นะครับผมก็ฟินกันไปก่อนแล้วกันนะครับผมระหว่างพระนางหมากปริญนะครับกับมิวนิษฐานะเรื่องอกเกือบหักแอบรักคุณสามีเนี่ยเรตติ้งค่อนข้างสูงนะครับผมสำหรับของทางช่องสามนะครับตั้งแต่ on air ตั้งแต่ อี พี หนึ่งจน อี พี ปัจจุบันนะครับผมเรตติ้งเนี่ยพุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับปัจจุบันเนี่ยก็แตะ สี่จุดห้า กันแล้วนะก็หวังว่าในอนาคตจนถึงตอนอวสานเนี่ยเรตติ้งจะพุ่งสูงยิ่งยิ่งกว่านี้นะครับก็เป็นกำลังใจให้กับพระนางคู่นี้ด้วยละกันและละครที่คาดว่าจะมาต่ออกเกือบหักแอบรักคุณสามีนะครับนั่นก็คือเรื่องพยากรณ์ซ่อนรักนั่นเองพยากรณ์ซ่อนรักนะครับผมมีข่าวออกมาว่าจะ on air พร้อมต่างประเทศก็คาดว่าจะมาต่อจากเรื่องอกเกือบหักแอบรักคุณสามีนะครับพยากรณ์ซ่อนรักนะครับผมได้เจมส์จิรายุนะครับมาประกบคู่กับไอซ์ซึ่งตัวนางเอกนะครับผมเขาจะมีญาณวิเศษเขาเนี่ยจะสามารถเห็นอนาคตของคนอื่นได้นะครับแล้วเขาเนี่ยเห็นเนื้อคู่ของตัวเองนะครับผมก็คือตัวของพระเอกนั่นเองนะเขาทั้งคู่เนี่ยไม่ถูกกันแต่เขากลับเห็นว่าเนื้อคู่ของเขาเนี่ยคือคนที่เธอเนี่ยไม่ได้ถูกชะตาเลยนะครับเรื่องราวเนี่ยมันจะอลหม่านไปเพราะว่าต้องตามหาคนที่จะมาตามฆ่าเขาด้วยนะครับผมก็จะใช้ ญาณวิเศษของตัวเองที่มีนะครับผมสืบตามหาคนร้ายและตามหาความรักของตัวเองด้วยนะครับเรื่องนี้ก็จะเป็นอีกเรื่องนึงที่ค่อนข้างที่จะสร้างความฟินให้กับแฟนๆต่อไปไปพูดถึงละครพุธพฤหัสของทางช่องเจ็ดสีนะครับผมส่งละครเรื่องม่านบังใจนะครับผมมาลงแทนเรื่องตะวันอาบดาวซึ่งจะจบในอีกสาม อี พี แล้วนะครับในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้นะครับผมแล้วก็เรื่องม่านบังใจเนี่ยจะลงในวันที่ ยี่สิบแปด ก่อนหน้านี้เนี่ยมีการเปิดโผละครมาให้เราดูก่อนนะซึ่งมีการปล่อยตัวอย่างออกมาได้ดูแล้วแต่ว่าได้มีการถอดตัวอย่างออกไปและเหมือนว่าจะเอาพรหมพิศวาสนะครับผมเข้ามาแทนและสุดท้ายเนี่ยพรหมพิศวาสเนี่ยยังถ่ายตอนจบไม่ทันนะครับเนื่องจากติดสถานการณ์โควิด สิบเก้า ซึ่งยังไม่ได้ถ่ายทำณปัจจุบันและฉากที่จะจบเนี่ยเป็นฉากที่ต้องใช้คนในฉากเยอะนะครับก็เลยต้องนำม่านบังใจเนี่ยกลับมา on air ให้เราได้ดูจริงๆและคราวนี้แต่ว่าอาจจะยังถ่ายทำกันยังไม่จบนะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมีการปลดล็อกการถ่ายทำละครกลับไปถ่ายทำต่อได้แล้วนะครับผมอาจจะต้องหลีกเลี่ยงฉากที่พระนางเนี่ยประชิดตัวกันมากๆนะครับผมอ่ะแต่ว่าเราจะได้ดูกันทันในณช่วงเวลานี้นะครับม่านบังใจเวียร์ ศุกลวัฒน์นะครับผมประกบคู่กับมุกดานาดินรักนะครับเขาเป็นคนทำให้พ่อของเธอต้องตายเธอมองเขาเป็นเพียงแค่การแก้แค้นเท่านั้นม่านบังใจที่เขาสร้างขึ้นมาจะทลายลงได้หรือไม่นะครับเตรียมตัวรับชมกันได้เร็วๆนี้นะครับส่วนพุธพฤหัสนะครับผมของทางช่องสามเป็นละครรีรันต้องบอกว่าไม่ใช่แค่พุธพฤหัสนะครับรีรันพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์กันเลยนะครับผมนั่นก็คือเรื่องเขาวานให้หนูเป็นสายลับกลับมาฟินกลับมาให้เราเนี่ยได้ขำกันกามค้างอีกครั้งหนึ่งเขาวานให้หนูเป็นสายลับนะครับเกตวรินทร์นะครับผมประกบคู่กับก้าวสุวัสรานะครับเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องหนึ่งนะครับผมที่สร้างเรตติ้งได้ดีไว้กับทางช่องสามเรื่องนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่ผมเนี่ยติดมากๆเลยพอเรื่องค่อนข้างที่ดีแล้วก็ถ่ายทำออกมาค่อนข้างดีไม่ว่าจะเป็น comedy นะครับผมฉากบู๊แอคชั่นแล้วก็ความน่ารักของพระนางด้วยนะครับใครที่ยังไม่เคยดูหรือยังติดตราตรึงใจเนี่ยก็สามารถดูได้นะครับผมเขาวานให้หนูเป็นสายลับส่วนศุกร์เสาร์อาทิตย์ของทางช่องเจ็ดสีนะครับผมยังส่งละครรีรันต่อเนื่องนะครับมีคนถามว่าล็อตนี้เนี่ยจะมีละครบูไหมมีให้คุณได้ดูแล้วนั่นก็คือเรื่องตะกรุดโทนนั่นเองนะครับตะกรุดโทนเนี่ยถือว่าเป็นละครที่เพิ่งจบกันไปได้ไม่นานเพราะว่าในตอนนั้นที่ on air ไปครั้งล่าสุดนั่นก็คือช่วงที่มัทุรสโลกันเนี่ยจบปุ๊บตะกรุดโทนเนี่ยเข้าแทนและครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่มันเหมือนกันตะกรุดโทนมาแทนมัทุรสโลกัน rerun นะครับถ้าใครยังจำได้นะครับผมเรื่องตะกรุดโทนเนี่ยถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สร้างเรตติ้งตอนจบไว้ค่อนข้างดีเหมือนกันนะตอนแรกเนี่ยคาดว่าจะเป็นเรื่องเจ้าสมิงด้วยซ้ำนะหรือไม่ก็เรื่องนางร้ายนะครับแต่ก็อ่ะทางช่องส่งตะกรุดโทนเข้ามาแทนใครที่เคยพลาดในครั้งก่อนนะครับที่ on air ไปก็มีละครบู๊ให้คุณได้ มันกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเข้มหัสวีนะครับผมประกบคู่กับเนยประภาดาตะกรุดโทนรังสรรค์ผลงานจากโคลิเซียมอินเตอร์กรุ๊ปนะครับอ่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมกับละครล็อตใหม่ในเดือนหน้าที่เราจะได้ดูกันนะถือว่ามีทั้งละครใหม่และละครรีรันให้เราได้ดูกันยาวๆกันเลยทีเดียวนะครับถ้าเนื้อหาตรงไหนผิดพลาดประการใดหรือไม่เป็นอย่างที่ผมพูดเนี่ยก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยกันฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้กันด้วยฝากกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ